สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องแม่โจ้ กกอกนะคะ จ้างตัดกิ่งไม้ ตกแต่งกิ่งไม้
กำแพงก็ถือว่าสูงอยู่นะ สูงอยู่นะครับ สูงชิดเลย
มาเมื่อวานนี่ยุงเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ครับ สวัสดีครับ ต่อไปก็คงมีแสงไฟข้างหลังบ้านด้วยนะครับ
เห็นบ่หน่อไม้น่ะ ช่างทัด นี่ข้อยเห็นอยู่ในนี่หน่อไม้นะ ฮะ บ่ เมื่อวานนี่นะ ขนาดนี้ โอ้ ยังว่ามาเมื่อวานนี้พอดีเลยเด้ ตัดกิ่งไม้นะคะ ด้านหลังบ้านลุงนะ ตัดเอาไม้ไผ่นี่เอาออกเลยนะคะ ต้องเอาออกเลยนะคะ ตัดออกมานะคะ ตัดทั้งหลังบ้านนะคะ ตัดหญ้าตัดอะไรด้วยนะคะ ด้านหลังบ้านลุงนะคะ เซียนตัดไม้ขนาดเลยเนาะ โอ้ย มันไม่ดีนะ ตรงที่ตัดไม้น่ะ
ตัดก็ตำไฟเข้าไปนะครับ ไฟลุกบึ้มอยู่นี่พี่น้องเอ้ย นี่ ไม้ทิ่มยางเข้าไป
เมื่อจักเส้นแล้ว สะน้อยมารับเจ้าคุณแล้วบ่
ครับ จะรับเจ้าคุณแล้ว เดี๋ยวมันสิย่างไปห้วยกระสะผู้เดียวมัน
เอา คือว่า
มันย่างมา มันก็ย่างผู้แหล้ว มันก็ย่างไปสะพานนี่แหละ บ่ได้ย่างมาพร้อมหมู่เลย
อ๋อ
เจ้าของเมือย่างฮอดสะพานนะ ห้วยกระสะนะ ทางท่านบ่ลักลอยลงห้วยเลยทุก เศษไม้เศษอะไรต้องเก็บเผาหมดนะครับ
ตกแต่งด้านหลังนะคะ มันจะได้แบบโล่งๆ นะ กิ่งไม้อะไรนี่ก็ต้องเอาออก
กำลังตัดกอไผ่อยู่นะครับ หนึ่งกอนะครับ ตรงนั้นนะครับ
โล่งดี ทีนี้โล่งดี
ช่างซูมช่างทัดนะครับ ช่างปิดไฟไว้หน่อย
กอไผ่ออกไปก่อนกอเดียว
ปิดไฟ เลยพี่ ช่างตั้มปิดไฟ ปิดไฟ อะไรที่ว่าปิดไวไฟหน่อย ปิดแบบไรพี่อ้าย ปิดยังไงครับ ไม่ชัดเลยค่ะ
แป๊บเดียวนะคะ
อ้าว ไม่เป็นไรเนาะบาทนี้ไม่ชัดเลยค่ะ
นี่ค่ะ
เราก็เฮ็ดบ่เป็นเด้อบาทนี้ ไม่ชัดค่ะบอกว่า
อ้าวมันคือชัดอยู่
มันต้องไปปรับที่โทรศัพท์นะครับ ต้องไปปรับที่โทรศัพท์ของ FC นะครับ คุณเข็มพรนะครับ
หรือว่าแบตจะอ่อน
ทำยังไงครับพี่อ้ายนะครับ มันไม่ชัดเขาบอกครับ Wi-Fi ปิด Wi-Fi หรือเปล่าครับ ปิด Wi-Fi ปิดจังไดเนาะบาทนี้
เปิด Wi-Fi เหรอ
จักไม่เห็นจังได
ขูดลูดลงมาลูดไปหาลูดไปหา
นี่บ่
Wi-Fi ลูดไป
นี่บ่
ลูดลูด
นี่นะ ที่เลยเนาะบาทนี้
มันต้องลูดหา
นะเฮ็ดไม่เป็นละ
ลูดไปมันคือบ่ไปอยากเทื่อสะอ้าวไม่ได้นี่บ่แม่น
เจ้าของโทรศัพท์เพิ่นมาก่อนเด้อครับ ผมเฮ็ดบ่เป็น
คลิปนี้สั้นๆนะคะไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
ทำไม่เป็นนะครับ ไม่รู้ทำยังไงนะครับ
ตกแต่งด้านหลังบ้านลุงนะคะ ให้สวยงามนะคะ โล่งมากเลยนะคะ
รับชมจากกทมภาพเบอร์นะครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
โอ้ข้อยก็เฮ็ดบ่